งานเทศกาลกินเจนะครับที่ ถนนเยาวราชนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ คนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย วันนี้แถบนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเดินเบียดคนหน่อยนะครับ ผมมาเดินประมาณกลางซอยของถนนมังกรนะครับถนนเยาวราชตรงนี้นะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจนะครับ คนรอคิวเยอะเลยนะครับร้านนี้
Wie heißt nochmal dieser Markt, wo ich meine Tasche gekauft habe?
Das war die <laughs> Road. Das war die, warte.
เมื่อกี้เดินผิดที่นะครับอันนี้เป็นโซนของขอโทษ โซนของอาหารเจนะครับ โซนนี้ ก็คือทุกอย่างเป็นเจหมดนะครับ รู้สึกจะหมดไปหลายรายการนะ อันนี้อะไร พริกหนุ่มเหรอ พริกหนุ่มนะครับ อ๋ออันนี้เขาขายเป็นน้ำพริกหนุ่ม โซนนี้ผลไม้นะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ขนมหวานนะครับชุดละ40 บาท สลิม อันนี้มีผักกระเฉดนะครับ อ๋อขนมหวาน ขนมตะโก้แม่พิมพ์ใจนะครับ สวยมาก ถั่ว อันนี้ก็คือเป็นเจทั้งหมดนะครับผม คนเยอะคนเยอะมากคน อันนี้ข้าวเกรียบเห็ดหอม ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ เป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับถุงละ50 บาท เห็ดหอมอ่ะ บะจ่างนะครับ คาโกยากิ เจนะครับ หอยจ้อนะครับโอ้คนเยอะเลยตรงนี้ บางที่คนก็รอคิวนะครับก็คือมันก็ทำให้การเดินสะดุดไปนิดหนึ่งนะครับ ชิ้นสลายนะครับ อันนี้ก็เป็นเจนะครับไม้ละ12 บาท อันนี้ก็เป็นไอติมเจนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกเจนะครับเป็น แถบนี้คือเจทั้งหมดนะครับ
ทำไมโมจิทอด การโรตีนะคะสั่งก่อนได้นะจ๊ะ
ใส่น้ำมันครับน้ำมันไม่มีเลยครับ
คุณทิพย์อยู่ไหมคะ
เกี๊ยวนะครับ กะหรี่ปั๊บเจนะครับ
ตามสบายนะคะไม่ว่าเอาเลยครับ เป็นลม ขอถ่ายนะ
คนเยอะมากนะครับ ข้าวห่อใบบัวนะครับอันนี้ข้าวห่อใบบัว
ข้าวห่อใบบัวร้อนๆกันเลยจ้า
อุ้ยขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับสู้นะครับเฮงๆกันทุกท่านนะครับ
ถ่ายไม่ได้นะครับคือคนแน่นมาก
เชิญครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาหลามพี่หลงจาก
โอ้โหกว่าจะหลุดออกมาได้นะคนเยอะจริงๆนะครับล็อตแรกนะครับนี่ คนเยอะมากนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นล็อตที่2นะครับ ผมเดินจนแบบเหงื่อ โอ้โหร้อนมากนะฝนไม่ตกแต่ร้อนนะครับ อันนี้ก็แหนมเห็ดนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่ ได้ยินเสียงเชิดมังกรฝั่งโน้นนะครับ เมื่อกี้แออัดมากฝั่งนี้ก็บรรยากาศก็ยังชั่วหน่อย คือไม่แออัดมากนะครับ แค่อิ่ม ขนมตาล
ต่อด้วยอะไรคะ
อุ้ยโอ้ sorry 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 อุ้ย sorry ชนเข้าไป นะครับก็หลากหลายนะครับคือ <laughs> ผมเดินไม่ถูกนะวันนี้พาชมแล้วกันนะครับ คืองานน่าจะมีถึง จนสิ้นการกินเจนั่นแหละครับคือหลายวันนะครับผม เสียงเข้าเชิดมังกรอยู่ฝั่งโน้นนะตึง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  คนเยอะมากนะครับวันนี้วันที่15นะครับ15
ได้เลยครับพี่เจ้าของร้านไม่อยู่ชิมฟรีเอาเลยครับ
ขนมจีนเจนะครับ
ขายสองร้อยใหญ่
ขอโทษขอโทษ เนี่ยครับคนเยอะจริงๆนะครับจน เดินจนไม่ไหวแล้วเนี่ย โหคะเหนื่อยหรือยัง
ก่อนนะครับหลบซ้ายหลบขวาด้วยนะครับเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดการจราจรตามปกติแล้วนะครับ เนื่องจากการแสดงจบแล้วนะครับ
भी अपन ने ये कुछ खाया था ना? हाँ, बैम्बो।
อ๋อขนมโบราณ